titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ ฝ่ายเทศกาลฤดูใบไม้ผลิประจำปีกำลังจะมาถึง และงานคาร์นิวัลของตลาดภาพยนตร์กำลังจะเริ่มขึ้น ฝ่ายเทศกาลฤดูใบไม้ผลิปีนี้ สามารถอธิบายได้ว่า เป็นการรวมตัวกันของภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ ภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์ทั้ง เจ็ด เรื่อง ค่อนข้างดีมาก ภาพยนตร์ใหม่ เจ็ด เรื่องได้แก่ The Wandering Earth ทู มันเจียงหง นิรนาม Bear in Fate Deep Sea Exchanging Life และ Chinese Ping Pong ผลการขายบ็อกซ์ออฟฟิศตามเวลาจริงของภาพยนตร์ใหม่ทั้ง เจ็ด เรื่อง ในปัจจุบัน ณ วันที่ สิบเก้า มกราคม ปัจจุบันบ็อกซ์ออฟฟิศ presale ของมันเจียงหง ที่กำกับโดยจางอีโม อยู่ในอันดับแรก มียอด presale อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสองหกเก้าสี่ ล้านหยวน หรือ ห้าร้อยแปดสิบแปดจุดสามหนึ่งศูนย์ ล้านบาท มีคนอยากดูสูงเป็นอันดับสอง นั่นก็คือ หนึ่งจุดศูนย์สามสาม ล้านคน ภาพยนตร์เรื่องนี้นำแสดงโดยเซินเถิง อี้หยางเซียนซี จางอี้ จูเอเผอและคนอื่นๆ โดยผู้กำกับและนักแสดงที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ ยอดการขายบ็อกซ์ออฟฟิศนั้นสามารถรับประกันได้ นอกจากนี้หมันเจียงหง ยังได้จัดงานแถลงข่าวเมื่อเร็วๆนี้ แต่ก็มีขนาดเล็กและจำนวนผู้ชมก็ไม่มากนัก แต่เกือบทุกคนที่ได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ ต่างก็ชื่นชอบ ด้วยผู้เล่นตัวจริงที่แข็งแกร่ง หากการบอกต่อปากต่อปากสามารถระเบิดได้จริง ก็เป็นไปได้มากที่จะคว้าแชมป์ในช่วงเทศกาลฤดูใบไม้ผลิในปีนี้ อันดับที่สองก็คือ The Wandering Earth ทู ด้วยยอด presale หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสองเก้าแปด ล้านหยวน หรือ ห้าร้อยห้าสิบสี่จุดเจ็ดหกแปด ล้านบาท และมีจำนวนคนอยากดูมากที่สุดเป็นอันดับแรก ด้วยจำนวน หนึ่งจุดหนึ่งแปดสอง ล้านคน ภาพยนตร์เรื่องนี้นำแสดงโดยอู่จิง หลิวเต๋อหัวและซาอี จากข้อมูลของสำนักคาดการณ์บ็อกซ์ออฟฟิศมืออาชีพ The Wandering Earth ทู เป็นที่นิยมมากที่สุดสำหรับการคว้าแชมป์ในปีนี้ บางสำนักถึงกับทำนายว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้จะทำรายได้ทะลุบ็อกซ์ออฟฟิศจะสูงถึง สามจุดห้า พันล้านหยวน หรือ สิบหกจุดเก้าแปดห้า พันล้านบาท แม้ว่าจะมีกลิ่นอายของบ็อกซ์ออฟฟิศที่ยิ่งใหญ่ จากผลงานก่อนหน้านี้ใน The Wandering Earth วัน แต่ภาคต่อก็ยังไม่เสถียรภาพมากนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ฝ่ายเทศกาลฤดูใบไม้ผลิในปีนี้ ยังคงต้องเผชิญกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งมากมาย บางทีในการแข่งขันเทศกาลฤดูใบไม้ผลิในครั้งที่สามระหว่างอู่จิง และเซินเถิงในปีนี้ เซินเถิงอาจจะชนะ และอันดับที่สามก็คือ เรื่องนิรนาม ถือได้ว่าเป็นภาพยนตร์ม้ามืดที่มาแรงที่สุด โดยมีบ็อกซ์ออฟฟิศที่คาดการไว้เพียงประมาณ สามร้อยถึงหกร้อย ล้านหยวนเท่านั้น ซึ่งเป็นการคาดการณ์โดยหน่วยงานพยากรณ์ในหน้าภาพยนตร์ว่าจะอยู่อันดับล่างสุดในบรรดาภาพยนตร์ใหม่ทั้งเจ็ดเรื่อง ในเทศกาลฤดูใบไม้ผลิของปีนี้ แต่บ็อกซ์ออฟฟิศก่อนการขายชนะอันดับหนึ่งในช่วงแรกๆ ปัจจุบันมียอด presale อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดจุดเจ็ดสองหก ล้านหยวน หรือ ห้าร้อย ยี่สิบสามจุดหนึ่งสี่แปด ล้านบาท และมีคนอยากดูมากที่สุดเป็นอันดับที่สาม ด้วยจำนวน ห้าแสนแปดหมื่นหกพัน คน ภาพยนตร์เรื่องนี้นำแสดงโดยหวังอี้ป๋อ โทนี่เหลียง โจซวิน ห่วงเล่ยและคนอื่นๆ โดยมีดารายอดนิยมชั้นนำที่มียอดการเข้าชมในระดับสูง อย่างหวังอี้ป๋อเข้าร่วมงานด้วย ที่สามารถการันตีบ็อกซ์ออฟฟิศของเรื่องนี้ได้ และดูเหมือนว่าบ็อกซ์ออฟฟิศจะดีมาก และไม่มีปัญหาใดๆ นอกจากหนังใหม่สามเรื่องนี้ ยอดจองล่วงหน้าของหนังใหม่เรื่องอื่นๆ ก็ค่อนข้างน่าพอใจในระดับหนึ่ง ซึ่งมียอดรวมสูงถึง สิบถึงสี่สิบ ล้านหยวน ต่อเรื่อง ถ้ากระแสการบอกต่อปากต่อปากไม่ดัง ก็เป็นไปไม่ได้เลยที่จะโต้กลับได้สำเร็จ และถือได้ว่าหมดโอกาสในการลุ้นแชมป์ในปีนี้อีกด้วยค่ะ ในปัจจุบันภาพยนตร์สามเรื่อง หมันเจียงหง The Wandering Earth ทู และนิรนามได้กลายเป็นกลุ่มแรก ซึ่งนำหน้าภาพยนตร์ใหม่อีกหลายเรื่อง ไม่น่าแปลกใจที่แชมป์บ็อกซ์ออฟฟิศเทศกาลฤดูใบไม้ผลิในปีนี้ควรจะเป็นหนังจากภาพยนตร์ใหม่ ทั้งสามเรื่องนี้ ภาพยนตร์เรื่องใหม่ถือกำเนิดขึ้น ในบรรดาหนังใหม่ทั้งเจ็ดเรื่อง ผลการขายล่วงหน้าของหนังใหม่เรื่องที่มียอดการจองต่ำที่สุด และต่ำกว่า สิบ ล้านหยวน นั่นก็คือ ไชนีสปิงปอง ซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะถอนตัว ว่ากันว่าหนังเรื่องนี้มีค่าตัวอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ล้านหยวน หรือ หนึ่งจุดหกเก้าแปด พันล้านบาท แต่ยอด presale ในปัจจุบันทำได้เพียงแค่
หกจุดเจ็ดศูนย์ ล้านหยวน หรือ สามสิบสองจุดสองสามเจ็ด ล้านบาท
ถือได้ว่าเป็นโศกนาฏกรรมบ็อกซ์ออฟฟิศครั้งใหญ่ที่สุดในเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ อย่างไรก็ตาม เติ้งเชาถูกถามว่าเขาจะถอนไฟล์หรือไม่ ก่อนอื่น ภาพยนตร์เรื่องไชนีสปิงปองนั้นแปลกมาก ภาพยนตร์ใหม่อีกหกเรื่องได้รับการคัดเลือกในวันแรกของปีใหม่ และไชนีสปิงปองได้รับการคัดเลือกในวันที่สามของปีใหม่ ปัจจุบันยอดขายล่วงหน้าเพียง
หกจุดเจ็ดศูนย์ ล้านหยวน
ซึ่งถือได้ว่าต่ำที่สุดในบรรดาหนังใหม่ทั้งเจ็ดเรื่อง หากยังเป็นเช่นนี้ต่อไป การสูญเสียดูเหมือนว่าจะขาดทุนอย่างมหาศาล อย่างแน่นอนค่ะ ภาพยนตร์เรื่องนี้กำกับและแสดงโดย เติ้งเชา และซุนหลี อู่จิงและคนอื่นๆ สำหรับแฟนๆของหวังอี้ป๋อ ทุกๆวันพวกเขาจะมีความสุขมาก เพื่อเป็นการโปรโมทภาพยนตร์เรื่องนิรนาม ซึ่งจะเข้าฉายในวันแรกของปีใหม่ทางจันทรคติ หวังอี้ป๋อได้เปลี่ยนจากการไม่มีใครเห็นเป็นเดือนๆ กลายเป็นการได้เห็นเขาในทุกๆวัน วันละสามเวลาอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นปอนาพิกเจอร์ ผู้กำกับหรือหวังอี้ป๋อ พวกเขาเต็มไปด้วยความคาดหวังสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ ดราก้อนทีวีตกเป็นของหวังอี้ป๋อ ในช่วงวันส่งท้ายปีเก่า พิงเหยาอินเตอร์เนชั่นแนลฟิล์มเฟสติวัล ตกเป็นของโปรดิวเซอร์อีตง ผู้กำกับเฉิงเอ๋อ และหวังชวนจุน ทีวีดาวเทียมหูหนาน ตกเป็นของโปรดิวเซอร์อีตง ผู้กำกับเฉิงเอ๋อ และหวังอี้ป๋อ ในงานแถลงข่าวของสำนักข่าวเซี่ยงไฮ้ โปรดิวเซอร์อีตง ผู้กำกับเฉิงเอ๋อ และหวังอี้ป๋อปรากฏตัวอยู่ที่นั่น ในขณะเดียวกัน ผู้กำกับเฉิงเอ๋อและหวังอี้ป๋อ ก็เป็นแขกรับเชิญในห้องถ่ายทอดสดของหลี่เจียชี ในแง่ของการโปรโมทภาพยนตร์เรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นโปรดิวเซอร์อีตง ผู้กำกับเฉิงเอ๋อ หรือหวังอี้ป๋อ พวกเขาต่างทำงานหนัก แต่ทีมงานกลุ่มนี้ พวกเขาเก็บตัวมากจริงๆค่ะ ไม่ว่าเขาจะเข้าร่วมรายการส่งเสริมการขายใดๆ เราจะสามารถเห็นคำพูดที่สะดุดหู ของผู้กำกับเฉิงเอ๋อได้เสมอ และหวังอี้ป๋อจะไม่มีวันเปิดปากของเขา เว้นแต่ว่าเขาจะถูกถาม กล่าวโดยย่อก็คือ คุณอีตงเป็นประธานของปอนา ที่มีส่วนร่วมในหลายๆขนาดของกิจกรรม แต่เขาก็ยังพูดในสิ่งเดียวกันหลายครั้ง เห็นได้ชัดว่าไม่มีใครในทีมนี้ที่ตลก แต่ก็ดูตลก จากนั้นชายผู้สามารถช่วยทีมนี้ได้ ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น นั่นก็คือหลี่เจียฉี ในห้องถ่ายทอดสดของหลี่เจียฉี เขาสามารถขายบัตรของนิรนามได้ แปดแสน ใบทันที ที่เขาเคลื่อนไหว ทำให้ผู้กำกับเฉิงเอ๋อซึ่งเป็นผู้ที่ชอบโฆษณา ในหนังสือพิมพ์ตะโกนว่า น่าทึ่งทางอินเทอร์เน็ต และเมื่อทุกคนดูห้องถ่ายทอดสดของหลี่เจียฉี มีเพียงความคิดเห็นเดียวในใจของพวกเขา นั่นก็คือความแตกต่างระหว่างหลี่เจียฉี และทีมงานของหนังเรื่องนี้นั้นชัดเจนมาก หลี่เจียฉีกำลังแสดงขั้นตอนอย่างสุดกำลัง เพื่อไม่ให้สถานที่ดังกล่าวเงียบลงชั่วขณะหนึ่ง เขาได้ขอให้ผู้ช่วยตัวน้อยของเขา หวังอี้ป๋อพูดภาษาเซี่ยงไฮ้ให้กับทุกคนเดา เขาไม่เคยเอาสัตว์เลี้ยงแสนรักของเขาออกมา และเขาไม่เคยส่งมอบให้กับใคร แต่เขาก็มอบให้กับหวังอี้ป๋อ และในที่สุด ลูกหมาตัวน้อยก็อยู่บนตักของหวังอี้ป๋อตลอดเวลา ทำให้แฟนๆหลายคนอยากจะกอดมันอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน พวกเขาไม่รู้จะอิจฉาใคร เมื่อเทียบกับการถ่ายทำของทีมงานภาพยนตร์เรื่องอื่นๆ ผู้กำกับเฉิงเอ๋อ ยังได้เปิดเผยว่าทีมงานของนิรนามค่อนข้างเงียบ สิ่งที่ตัวละครต้องประสบก็คือ ไม่อนุญาตให้พวกเขาหัวเราะ และเล่น คุณสมบัติเหล่านี้ดีมาก เมื่อสร้างตัวละคร แต่เมื่อพูดถึงการโปรโมทภาพยนตร์ การกระตุ้นให้คนอื่นสัมภาษณ์ก็ดึงดูดใจได้มากเช่นเดียวกัน หลังจากผ่านการเดินทางประชาสัมพันธ์ของทีมงานนิรนาม ชาวเน็ตต่างประหลาดใจที่พบว่า พวกเขาคุยกันมากขึ้นเล็กน้อย หลังจากไปที่ห้องถ่ายทอดสดของหลี่เจียฉี แฟนๆหัวเราะ และพูดว่าเมื่อผู้กำกับเฉิงเอ๋อออกจากห้องถ่ายทอดสด เขายังต้องการพาหลี่เจียฉีออกไป และช่วยโปรโมทแทนพวกเขาอีกด้วย เมื่อนับถอยหลังสู่วันแรกของปีใหม่ทางจันทรคติ ก็สั้นลงเรื่อยๆ นิรนามมีสัดส่วนของตารางภาพยนตร์น้อยกว่า ภาพยนตร์เรื่องอื่นๆ และมีการฉายในช่วงไพรม์ไทม์น้อยมาก อย่างไรก็ตาม ยอด presale ของนิรนามก็สูงเป็นอันดับสาม และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ